สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีซ่อมตัวนี้นะครับที่ชาร์จ หลายๆคนใช้รถไปนะครับ ตรงเนี้ยอยู่ๆก็ชาร์จไม่ติดนะครับ ชาร์จไม่เข้า เปลี่ยนไอตัวหัวจุดบุหรี่ตัวเนี้ยหัวชาร์จตัวเนี้ยไปกี่อันก็ไม่สามารถจะเสียบชาร์จได้นะครับ ไฟไม่เข้า แต่ตอนนี้ ไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นสายฟ้าแสดงว่าชาร์จเข้า แล้วก็ นี่นะครับ ก็วิธีที่เราจะซ่อมเองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปให้ช่างเสียตังค์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราถอดชิวอันแรกอันนี้ แล้วก็มาถอดอันนี้นะครับ อันที่อยู่ด้านใน ก็คือฝาครอบอันนี้ พอเราถอดฝาครอบออกเสร็จนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ อันหนึ่งกับอันสองให้เราเปิดฝาอันหนึ่งนะครับ โดยการบีบ พอบีบแล้วมันจะมีฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามองหาฟิวส์หมายเลข5นะครับ นี่นะครับ ตัวที่เสียคือหมายเลข5มันจะมีตัวสำรองเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมดึงออกมาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวที่เสียนะครับ มันเสียบมาตั้งแต่แรกที่ซื้อรถมานะครับ นี่นะครับ หมายเลข5พอเราดึงออกมาเสร็จนะครับ แล้วก็มาดึงไอตัวสำรองที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เอามาเสียบ แทนไอตัวที่เสียนะครับ แล้วเราก็ปิด แล้วเราก็เดินกลับมา นี่ครับ เอาไอตัวที่เราซื้อมาเนี่ยลองเสียบเข้าไป นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเปิดรถ นี่ครับ อาจจะมองไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ นี่เป็นรูปสายฟ้านะครับ ก็คือไฟวิ่งเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สรุปว่าถ้าเกิดปลั๊กตรงนี้นะครับ มันชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ให้ทำอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ให้ทำการถอดชิว แล้วก็ถอดหลังชิวอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเจอด้านในตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝานี้ แล้วก็เอาฟิวส์สำรองเดี๋ยวเปิดอีกทีนะครับ นี่นะครับ ดูหมายเลข5นะครับ แล้วก็ฟิวส์สำรองที่อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบใส่แทน จบครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ